ถ้าเกิดน้ำเสียบ่อยเราก็ใช้ อี เอ็ม Ball เป็นในการบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราใช้ อี เอ็ม ทั่วไปจะไม่สะดวกเหมือนการทำ อี เอ็ม Ball หัวใจสำคัญก็คือ อี เอ็ม ขยายมาแล้วขนาดประมาณลูกเปตองนี้นะครับสามารถบำบัดน้ำเสียได้ประมาณสิบลูกบาศก์เมตรเก็บไว้ใช้งานได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาก็ละลายน้ำแล้วก็จะขยายตัวเองก้อนละประมาณหนึ่งบาท อี เอ็ม Ball ตัวนี้นะครับจะไปปรับสภาพน้ำให้มีสภาพที่ดีขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ สำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้นะครับ จะพาทุกคนไปดูวิธีการทำ อี เอ็ม Ball ครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง จะมีรายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ อาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำ อี เอ็ม Ball นะครับ
อาจารย์ครับ อี เอ็ม Ball คืออะไรครับ และมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ครับ อี เอ็ม Ball ก็คือจุลินทรีย์ อี เอ็ม ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเราเราปั้นเป็นก้อนนะครับมีวัตถุประสงค์ที่จะนำไปใช้ในการบำบัดน้ำเสียนะครับน้ำตามห้วยหนองคลองบึง แล้วก็ตามสวนหลังบ้านถ้าเกิดมีน้ำขังในฤดูฝนแล้วก็ประเภทบ่อเลี้ยงปลานะครับเป็นบ่อคอนกรีตบ่อเลี้ยงปลาเราถ้าเกิดน้ำเสียบ่อยเราก็ใช้ อี เอ็ม Ball เป็นตัวช่วยนะครับ
อาจารย์ครับ อี เอ็ม Ball ช่วยบำบัดน้ำเสียได้อย่างไรครับ
เราเริ่มจากน้ำเสียก่อน น้ำเสียเนี่ยเกิดจากการย่อยสลายของซากอินทรีย์วัตถุที่มีกระบวนการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะเอา อี เอ็ม Ball ไปช่วยในการเร่งการย่อยสลายนะครับให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับด้วยการเติมจุลินทรีย์เข้าไป
อาจารย์ครับ เราสามารถใช้ อี เอ็ม ทั่วไปได้ไหมครับ
ในการบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราใช้ อี เอ็ม ทั่วไปได้นะครับแต่ลักษณะการใช้งานจะไม่สะดวกเหมือนการทำ อี เอ็ม Ball ก็คือเราต้องพายเรือลงไปสาดนะครับถ้าเกิดเป็นบ่อกว้างๆเป็นบึงกว้างๆอย่างนี้นะครับถ้าเป็น อี เอ็ม Ball เราก็ใช้วิธีโยนครับตัวนี้ก็คือเราทำให้มันง่ายในการใช้งานนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำ อี เอ็ม Ball จะต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ครับวัสดุและอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำ อี เอ็ม Ball นะครับส่วนที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นลำส่วนที่สองก็คือ แกบดิบส่วนตัวนี้นี่ที่ผมเอามานี่ก็คือเป็นแกบดิบผสมกับลำแล้วนะครับเพราะว่าลงสีขนาดเล็กมันจะออกมาแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ไปเลย
อาจารย์ครับอัตราส่วนที่ใช้ใช้ยังไงครับสำหรับแกบและลำ
แกบหนึ่งส่วนกับลำหนึ่งส่วนนะครับผสมกันได้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็จะมี ดินโคลนนะครับโคลนที่แช่น้ำตามท้องนาเราก็ได้นะครับตัวนี้มาผสมมันจะได้ผสมง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ หัวใจสำคัญก็คือ อี เอ็ม นะครับตัวนี้เป็น อี เอ็ม ที่เราเป็นสูตรขยายมาแล้วนะครับเราผสมกับกากน้ำตาล
อาจารย์ครับสำหรับอัตราส่วนที่ใช้ในการผสมใช้อัตราส่วนยังไงบ้างครับ
อัตราส่วนที่ใช้ในการผสมเนี่ยก็คือ แกบกับลำอย่างละหนึ่งส่วนนะครับโคนจากท้องนาเรานี่นะครับแล้วก็ใส่ใส่พอที่เราจะปั้นได้นะครับปั้นแกบกับลำให้เป็นก้อนได้แค่นั้นพอนะครับก็คืออัตราส่วนไม่ตายตัว เอาให้ปั้นให้ได้แค่นั้นนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เนี่ยเราก็เติมเพราะว่าเราจะเติมให้มีความชื้นแล้วก็มี อี เอ็ม ตัวนี้ก็ไม่ตายตัวเหมือนกันนะครับเราเราใส่ไปได้เลยนะครับถ้าใส่เยอะก็ระยะเวลาในการขยายของเชื้อเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับ
สำหรับขั้นตอนในการทำเราต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์
ขั้นตอนในการทำนะครับเราก็เตรียมภาชนะก่อนภาชนะในการใช้ผสมนะครับถ้าเราทำเยอะเราก็อาจจะต้องใช้ภาชนะที่ใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณแกบกับลำเข้าไปอีกนะครับหลังจากเราเตรียมมาแล้วเนี่ยใส่แกบกับลำลงไปแล้วเนี่ยเราก็เติมเติมดินโคลนได้เลยนะครับการเติมดินโคลนลงไปในแกบกับลำเนี่ยต้องค่อยๆเติมนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เปียกน้ำแล้วนะครับ
จำเป็นไหมครับอาจารย์สำหรับอัตราส่วนต้องเท่ากัน
ไม่จำเป็นครับตัวนี้ไม่ตายตัวนะครับ ก็คือเราทำตัวนี้เพื่อเพื่อที่จะให้ อี เอ็ม เนี่ยขยายตัวได้ถ้าเกิดเราใส่ ใส่ลำมากกว่าแกบหรือใส่แกบมากกว่าลำก็จะไม่มีผลนะครับเพราะว่า ตัว อี เอ็ม เนี่ย จะไปย่อยสลายอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิด เขาแห้งเกินไปเนี่ยเราก็จะเติม อี เอ็ม นะครับคือขั้นตอนการเติม อี เอ็ม เลยให้มีความชื้น พอที่เราจะปั้นได้นะครับ
สำหรับอัตราส่วนที่เหมาะสมควรใช้ยังไงครับอาจารย์
อัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับก็คือ ถ้าแกบดิบหนึ่งกิโลแล้วก็ลำหนึ่งกิโลนะครับ อี เอ็ม เนี่ยไม่น้อยกว่าห้าร้อยซีซีนะครับหรือครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ส่วนโคลนเนี่ยก็คือเอาเอาให้ปั้นได้นะครับตัวนั้นก็คือสูตรที่ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานนะครับแต่ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับตัวนี้
ถ้าใส่ อี เอ็ม มากและ อี เอ็ม น้อยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์
ถ้าใส่ อี เอ็ม ปริมาณมากนี่นะครับกระบวนการ ขยายตัวเนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับ ก็คือเราสามารถทำทำแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติตามอัตราส่วนที่บอกเนี่ย ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตอนนี้เราก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับส่วนที่เป็นดิน โคลนกับแกบกับลำนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมนะครับถ้าเกิดแห้งเกินไปเราก็เติม อี เอ็ม ลงไปอีก นี่ก็คือลักษณะที่เราผสมเข้ากันแล้วนะครับเขายังซุยอยู่นะครับปั้นไม่ได้นะครับเราก็จะเติมโคลนลงไปอีกจนกว่าจะปั้นได้นะครับ ถ้าแห้งเราก็เติม อี เอ็ม นะครับถ้าเกิดมีความชื้นแล้วปั้นไม่ติดเราก็เติมส่วนที่เป็นโคลนเข้าไปนะครับ เมื่อเรา คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยนะครับก็คือเราสามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้เนี่ยทีนี้เราก็ปั้นเป็นก้อนได้เลยนะครับ
เราต้องปั้นเป็นก้อนใหญ่ไหมครับอาจารย์
การปั้นเป็นก้อนเนี่ยเราคำนวณขนาดประมาณลูกเปตองนี้นะครับก็คือปริมาณการใช้สามารถบำบัดน้ำเสียได้ประมาณสิบลูกบาศก์เมตรนะครับเวลาเราไปใช้โยนที่บ่อเนี่ยเราก็ไปคำนวณปริมาณน้ำในบ่อว่ามีปริมาณเท่าไหร่เราก็จะสามารถคำนวณในการใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็คือเอาขนาดลูกเปตองนะครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่ปั้นเป็นก้อนแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราเอาไปทำยังไงต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการบ่มให้เชื้อเดินนะครับการบ่มนี่เราเราก็ใส่ภาชนะไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็หาฝาปิดต้องมีอาจจะมีผ้าพลาสติกปิดก็ใช้เวลาบ่มอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย
อาจารย์มีตัวอย่าง อี เอ็ม ที่สำเร็จแล้วไหมครับ
อ่ามีครับมี ครับตัวนี้นะครับ อี เอ็ม Ball ที่เราทำไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็อายุประมาณสองสัปดาห์ตัวที่เป็นดินเหนียวเราก็จะเริ่มแห้งก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับ จากนั้นเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้เลยนะครับถ้าเราใช้ไม่หมดก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับเก็บไว้ในที่ร่ม
อาจารย์ครับสำหรับ อี เอ็ม Ball ที่ทำเสร็จแล้วสามารถเก็บรักษาไว้ใช้งานได้นานเท่าไหร่ครับ
ก็คือในการทำหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดเราทำเยอะเกินไปเนี่ย เราใช้ครั้งเดียวไม่หมดเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้เรื่อยๆนะครับไม่เกินหนึ่งปีนะครับก็คือเราใช้ได้ภายในหนึ่งปีเนี่ยนะครับก็คือ อี เอ็ม เขายังเขายังมีอยู่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้งานได้นะครับถ้าเกิดเลยหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยเชื้อเขาจะอ่อนหรือไม่ก็หมดสภาพนะครับ
อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างวิธีการนำ อี เอ็ม Ball ไปใช้งานให้ดูหน่อยครับ
สำหรับการนำ อี เอ็ม Ball ไปใช้งานนะครับเราจะใช้บำบัดน้ำเสียหรือน้ำขังในร่องในสวนหลังบ้านนะครับหรือเป็นบึงขนาดใหญ่ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำขังนะครับน้ำขังธรรมดาปริมาณก็น่าจะไม่เกินสิบลูกบาศก์เมตรนะครับเราก็จะใช้เป็นหนึ่งก้อนถ้ามีเยอะเราจะใส่ไปสองเพื่อเร่งให้เขาสามารถบำบัดน้ำได้เร็วขึ้นนะครับโยนลงไปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาก็ละลายน้ำแล้วก็จะขยายตัวเองนะครับ
ใช้ระยะเวลานานไหมครับอาจารย์
เราคำนวณตามปริมาตรแล้วนะครับก็คือประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หนึ่งก้อนต่อน้ำสิบลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งสัปดาห์นะครับถ้าเกิดเราต้องการให้เร็วขึ้นเราก็ใส่เข้าไปอีกนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการทำ อี เอ็ม Ball ในวันนี้เราใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
อ่า อี เอ็ม Ball ที่เราทำในวันนี้นะครับถ้าเกิดเรา จำเป็นต้องซื้อลำนะครับ อ่าแล้วก็ จุลินทรีย์ อี เอ็ม เราก็จะตกไปก้อนละประมาณหนึ่งบาทนะครับตัวนี้ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงน้ำท่วมถ้าเกิดมีน้ำขังในสวนหลังบ้านในสวน ในร่องน้ำตามบ่อเลี้ยงปลาตามอะไรก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ดีนะครับสะดวกในการใช้งาน อี เอ็ม Ball ตัวนี้นะครับจะไปปรับสภาพน้ำให้มีสภาพที่ดีขึ้นนะครับเหมาะกับการเลี้ยงทำสัตว์เลี้ยงนะครับในบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเราเป็นการทำง่ายๆนะครับลองเอาไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูนะครับผม